สองแม่ลูกประสบอุบัติเหตุในถนนร้าง เมื่อพวกเธอติดต่อขอความช่วยเหลือ ทุกคนที่มาช่วยรวมถึงพวกเธอเองก็ถูกสัตว์ประหลาดลึกลับโจมตี The Monster อะไรซ่อน ปี สองพันสิบหก หนังเริ่มต้นมาในตอนเช้า เด็กหญิงชื่อลิซซี่กำลังนั่งฟังเพลง หลังจากนั้นเธอทานอาหารเช้า และจัดกระเป๋าเตรียมกลับบ้านพ่อ เธอยังทำความสะอาดโต๊ะที่เต็มไปด้วยขวดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยด้วย ลิซซี่เป็นลูกคนเดียวและยังเด็กอยู่ แต่เธอดูรับผิดชอบตัวเองได้เกินวัยมาก โดยเมื่อเสร็จงานทุกอย่างแล้ว เธอก็ไปปลุกแม่ชื่อเคที่ ซึ่งดูจะเป็นคนขี้เกียจไม่เอาไหน และลุ่มหลงอยู่กับแฟนคนใหม่ที่ห่วยแตกมาก ลิซซี่บอกให้แม่ลุกไปแต่งตัวอยู่นาน แต่เมื่อแม่ยังเฉยอยู่ เธอจึงเริ่มนอยและพูดว่าเดี๋ยวจะให้พ่อมารับแทน แต่เคที่ผู้แม่ก็ยืนกรานว่าเธอจะไปส่งเอง ซึ่งกว่าที่ผู้แม่จะพร้อมออกเดินทาง เวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงบ่าย นี่ทำให้ลิซซี่รู้สึกหงุดหงิดมาก เคที่จึงขอโทษที่นอนเกินเวลาไป และเพื่อเป็นการไถ่โทษนั้น เคที่รับปากลูกสาวว่าจะไม่สูบบุหรี่ในรถ ต่อมาขณะเดินทาง สองแม่ลูกแทบไม่พูดอะไรกันเลย มันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างพวกเธอ ต่อมาเมื่อแวะที่ปั๊มน้ำมัน หลังจากที่เคที่สูบบุหรี่ เธอก็ยื่นนาฬิกาเรือนหนึ่งให้ลูกสาว ซึ่งเป็นของที่ส่งต่อมาจากแม่ของเธอ หรือก็คือคุณยายของลิซซี่ เคที่บอกลูกว่าตอนแรกจะเก็บไว้ให้ตอนไปถึง แต่คิดอีกทีให้ตอนนี้จะดีกว่า และเธอพูดทิ้งท้ายว่าเธอให้ของสิ่งนี้ เพราะคิดว่าลูกคงจะไม่ได้กลับมาหาอีก เนื่องจากเธอรู้ตัวว่าไม่ใช่แม่ที่ดี โดยเมื่อรับนาฬิกามาแล้ว ลิซซี่ก็บอกแม่ว่าขับรถอีกสี่ชั่วโมงก็น่าจะถึง จากนั้นขณะพวกเธอออกเดินทางต่อไป ระหว่างทางความทรงจำเก่าๆก็ผุดขึ้นมาในวันหนึ่งเคที่ไปที่บ้านของอดีตสามี เพื่อไปรับลูกสาวไปแสดงละคร แต่ลิซซี่ก็ไม่ต้องการให้แม่ไปส่ง ไม่ให้ไปดูด้วย เพราะแม่ไม่เคยสน ไม่เคยมาดูเธอเลยตลอดเวลาที่ผ่านมา และเมื่อเถียงกันไปมานั้น สุดท้ายเคที่ก็บอกให้ลูกหารถไปเอง แล้วก็จากไปด้วยความโมโห กลับมาในปัจจุบัน เคที่ถามลูกว่าเธอแน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่หยุดพัก เพราะนี่มันก็ดึกมากแล้ว ซึ่งลิซซี่ก็ยืนยันว่าเธอต้องการเดินทางต่อ เพราะพ่อกับแม่เลี้ยงของเธอกำลังรอให้ไปค้างคืนอยู่ เคที่จึงไม่มีทางเลือก นอกจากขับรถต่อไป แม้ว่าฝนจะเริ่มตกหนักก็ตาม ที่เธอยอมเอาใจลูกทุกอย่างนั้น ก็เพราะไม่อยากให้ความทรงจำสุดท้ายก่อนจากคือการทะเลาะกัน ในเวลาต่อมาเธอพยายามพูดกับลูกบ้าง เพื่อลดบรรยากาศที่น่าอึดอัดแต่แล้วทันใดนั้นรถก็ยางแตกและสูญเสียการควบคุมก่อนที่จะชนเข้ากับสัตว์ตัวหนึ่ง โดยเมื่อรถหยุดลงแล้ว เคที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวและข้อมือ แต่เธอก็รีบดูอาการของลูกก่อนด้วยความเป็นห่วง ซึ่งลิซี่ปลอดภัยดี และหลังจากรวบรวมสติแล้ว พวกเธอพบว่าตอนนี้รถจอดแน่นิ่งอยู่กลางป่าทึบ ดังนั้นเคที่จึงบอกให้ลิซี่โทรแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยเมื่อแจ้งตำแหน่งที่พวกเธอน่าจะอยู่คร่าวๆแล้ว ตำรวจก็บอกว่าจะส่งรถพยาบาลและรถลากมาช่วยครับโดยระหว่างที่รอนั้น เคที่ก็ขอให้ลูกนำชุดปฐมพยาบาลออกมาเพื่อทำการรักษาเบื้องต้น และไม่กี่นาทีต่อมาเมื่อฝนหยุดตก ทั้งสองก็มองเห็นชัดขึ้น ว่าสัตว์ที่ชนเข้านั้นคือหมาป่า เมื่อเห็นว่ามันไม่ขยับแล้ว พวกเธอจึงตัดสินใจลงจากรถ แต่เนื่องจากประตูฝั่งคนขับติดขัดเปิดไม่ได้ เคที่จึงออกจากรถทางฝั่งเดียวกับลิซี่ และเมื่อลิซี่มองดูสัตว์ที่นอนอยู่บนถนน เธอก็รู้สึกกลัวที่จะเข้าไปใกล้ ส่วนเคที่เมื่อตรวจสอบยางรถและเห็นว่ามันใช้การไม่ได้เธอจึงบอกให้ลูกสาวโทรหาพ่อให้มารับแทนเมื่อเขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ถามลูกสาวถึงสาเหตุของอุบัติเหตุและสงสัยว่าเคที่ดื่มเหล้าหรือเปล่าแต่ลิซซี่ก็ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ดื่มและในภาพย้อนอดีตเราก็ได้เห็นว่าเคที่ติดเหล้าอย่างหนักนี่เลยเป็นสาเหตุที่เขาถามและยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเลิกกับเธอแต่แม้เธอจะแย่แค่ไหนลิซซี่ในตอนนั้นยังเชื่อว่าแม่สามารถเลิกได้ครับเธอมาอยู่กับแม่เพื่อคอยให้กำลังใจและพาผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แต่น่าเศร้าที่สุดท้ายแล้วเคที่ทำไม่สำเร็จกลับมาที่ปัจจุบันพวกเธอมองดูหมาป่าที่ตายอยู่บนถนนและค่อยๆเข้าไปสำรวจไกลๆโดยเมื่อก้มลงดูเคที่ก็ได้พบว่ามันถูกตัวอะไรบางอย่างกัดซึ่งมีเขี้ยวเล่มใหญ่ฝังอยู่ด้วยต่อมาเมื่อกลับขึ้นมาบนรถเคที่บอกลูกสาวว่าแผลของหมาป่าไม่เหมือนแผลถูกรถชนมันน่าจะสู้กับตัวอะไรสักอย่างที่ซ่อนอยู่ในป่ามาก่อนที่จะถูกชนแล้วซึ่งในขณะนั้นเองก็มีตัวบางอย่างอยู่ใกล้ๆรถของพวกเธอมันส่งเสียงคำรามตามออกมาแต่เพราะฝนตกหนักนั่นเลยทำให้ทั้งสองไม่ได้ยินเสียงของมัน และไม่กี่นาทีหลังจากนั้นในที่สุดรถลากก็มาถึงจุดที่พวกเธออยู่ทว่าก่อนที่คนขับจะลงมาลิซซี่สังเกตเห็นว่าสัตว์ที่ตายหายไปจากถนนแล้วนี่ทำให้เธอตื่นตระหนกและบอกแม่เรื่องนี้แต่ผู้แม่ก็เชื่อว่ามันน่าจะลุกขึ้นแล้วเดินหนีไปจากนั้นเมื่อคนขับรถลากเข้ามาหาเขาก็ถามว่าทุกคนปลอดภัยหรือเปล่าเมื่อเคที่ตอบว่าบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเขาก็บอกว่ารถพยาบาลจะใช้เวลาสักพักกว่าจะมาถึงจากนั้นเขาก็อ้อมไปฝั่งของลิซซี่และแนะนำตัวว่าชื่อเจสซี่และเขาก็ขออนุญาตขนของต่างๆของพวกเธอย้ายไปไว้ในรถของเขาซึ่งระหว่างนี้เคที่ก็บอกว่าพวกเธอชนหมาป่าแต่มันน่าจะยังไม่ตายและคลานเข้าไปในป่าแล้วเมื่อได้ฟังเจสซี่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรและยังบอกว่าถนนเส้นนี้คนไม่ค่อยใช้กันแล้วเพราะงั้นสัตว์ก็เลยออกมาเดินบนถนนโดยไม่ระวังรถต่อมาขณะที่สองแม่ลูกนั่งรออยู่ในรถของตัวเองเจสซี่ก็กำลังเตรียมการลากจูงแต่แล้วเขาก็พบปัญหาใหญ่นั่นคือเพลารถของเธอหักและน้ำมันเครื่องก็ไหลไม่หยุดดังนั้นเขาจำเป็นต้องซ่อมซะก่อนก่อนที่จะลากรถไปได้หลังจากเขาขอให้เคที่เปิดฝากระโปรงรถให้ต่อมาลิซี่เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าสัตว์ที่โจมตีหมาป่ามันคือตัวอะไรกันแน่มันคงไม่ใช่หมาป่าด้วยกันเองเพราะเขี้ยวนี้มันใหญ่กว่าของหมาป่ามากซึ่งผู้แม่ก็ให้คำตอบไม่ได้เพราะเธอเองก็ไม่รู้ไม่กี่นาทีต่อมาเจสซี่สามารถทำระบบไฟฟ้าในรถกลับมาได้จากนั้นเคที่เห็นว่านี่มันก็เที่ยงคืนแล้วเธอเลยหาโทรศัพท์เพื่อจะโทรหาอดีตสามีแต่เมื่อรู้ว่าเจสซี่ขนกระเป๋าพร้อมโทรศัพท์ไปไว้ในรถของเขาแล้วเธอจึงขอให้ลูกสาวลงไปขอโทรศัพท์จากชายคนนั้นซึ่งเขาที่ยุ่งอยู่เลยบอกให้ลิซซี่เดินไปหยิบเองที่รถถึงแม้จะกลัวเนี่ยแต่เธอก็ค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆทว่าเมื่อไปถึงประตูรถมันก็ล็อกอยู่เธอจึงตะโกนขอกุญแจเจสซี่จึงตอบว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปเปิดให้และระหว่างที่รอลิซซี่สังเกตเห็นคราบเลือดหยดเป็นทางไปทางป่าเธอจึงตามไปดูอย่างช้าๆที่ป่าข้างทางเพื่อให้หายสงสัยว่ามันตายหรือยังซึ่งในที่สุดเธอก็พบร่างของมันนอนแน่นิ่งอยู่ลิซซี่จึงพยายามเรียกให้แม่มาดูแต่แม่ที่อยู่ในรถก็ไม่ได้ยินเธอเลยและทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตสีดำน่ากลัวก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเธอแต่ทว่ามันไม่ได้ทำร้ายเธอและหายไปในชั่วพริบตานางย้อนกลับไปในเช้าวันหนึ่งเธอเรียกหาแม่แต่แม่ก็นอนหลับไม่ได้ยินเสียงเรียกของเธอเลยลิซซี่รู้สึกน้อยใจมากเธอจึงเข้าไปไกลๆและพูดซ้ำๆว่าเธอเกลียดแม่ ตัดกลับมาปัจจุบันลิซซี่กลับมาขึ้นรถและถามด้วยความน้อยใจว่าแม่ได้ยินเธอเรียกไหมผู้แม่จึงตอบว่าไม่ได้ยินเลยพลางเช็ดตัวให้ลูกสาวจากนั้นเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลิซซี่จึงบอกว่าเธอเจอศพหมาป่าแล้วและมันยังถูกกินด้วยโดยทันใดนั้นขณะที่เจสซี่ซ่อมรถอยู่ข้างใต้เขาก็ได้ยินเสียงคำรามที่น่ากลัวอยู่ไกลๆเขาจึงใช้ไฟฉายส่องหาดูว่ามันคืออะไรส่วนที่บนรถเคที่บอกลูกสาวให้ลืมเรื่องสัตว์ตัวนั้นไปซะเดี๋ยวเราก็ได้ออกไปจากที่นี่แล้วแต่ลิซซี่ก็ถามด้วยความกลัวว่าตัวอะไรที่สามารถฆ่าสัตว์ที่ดุร้ายอย่างหมาป่าได้เมื่อเห็นลิซซี่กลัวเคที่ก็ปลอบและให้สัญญาว่าสัตว์ที่ฆ่าหมาป่าจะไม่ตามพวกเธอมาแน่มันไม่กล้าจู่โจมคนหรอกจากนั้นเธอก็เรียกหาเจสซี่เพื่อบอกให้เขาเร่งมือแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบกลับมาและหายไปจากใต้รถแล้วเคที่จึงตัดสินใจจะออกไปตามหาชายคนนั้นแม้ว่าลูกสาวจะคัดค้านก็ตามเคที่มองไปรอบๆและส่องดูใต้รถแต่เมื่อไม่เห็นเจสซี่มันเลยทำให้เธอเริ่มกลัวขึ้นมาแต่เธอยังคงมองหาเขาต่อไปและคิดว่าเขาอยู่ในความมืดของป่าซึ่งท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมามันทำให้เธอไม่สามารถแยกแยะเสียงธรรมชาติกับเสียงคำรามที่ดังก้องอยู่ในป่าได้และทันใดนั้นแขนของเจสซี่ถูกโยนมาบนฝากระโปรงรถของเคที่ด้วยความตกใจเธอจึงกลับไปขึ้นรถและอยู่ข้างๆลูกสาวซึ่งลิซซี่หวาดผวากับสิ่งที่เจอมาเคที่จึงพยายามปลอบและทำให้เธอสงบลง ไม่กี่นาทีต่อมาเจสซี่คลานกลับมาบนถนนเพื่อพยายามจะไปให้ถึงรถของเขาสองแม่ลูกเห็นชายคนนั้นต้องการความช่วยเหลือแต่พวกเธอไม่รู้จะทำยังไงดีเจสซี่ตะเกียกตะกายจะเข้าไปในรถของเขาแต่เขาต้องใช้มือที่มีข้างเดียวพยายามควักหากุญแจมาไขและทันใดนั้นลิซซี่ช็อกตัวแข็งทื่อเธอปากสั่นและบอกแม่ว่าเธอเห็นสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีใบหน้าแหลมและมีฟันขนาดใหญ่ผู้เธอบีบแตรและพยายามตะโกนให้เจสซี่ระวังหลังแต่แล้วสัตว์ประหลาดก็หายไปจากถนนและไม่กี่วิต่อมามันก็ลากเจสซี่เข้าไปใต้รถของเขาจากนั้นมันฉีกเขาเป็นชิ้นๆภาพที่เห็นมันสร้างความช็อกและสยดสยองให้กับพวกเธอมากขึ้นไปอีกหนังย้อนอดีตอีกครั้งคราวนี้ลิซซี่อยู่ในกระท่อมน้อยของเธอในชั้นใต้ดินเธอได้ยินเสียงแม่กับแฟนใหม่ทะเลาะกันเรื่องปล่อยให้เหล้าเบียร์หมดตู้แฟนใหม่ของแม่เลยจะขับรถออกไปซื้อแต่เขาก็หากุญแจรถไม่เจอซึ่งนั่นเป็นเพราะลิซซี่เอามาซ่อนไว้ด้วยความสงสัยทั้งสองลงมาถามด้วยความโมโหว่าลิซซี่เอามันไปซ่อนไว้ไหนซึ่งเธอก็โกหกว่าไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็เจอกุญแจจนได้และนั่นก็ทำให้เคที่โกรธลูกยิ่งกว่าเดิมณปัจจุบันลิซซี่ร้องไห้ด้วยความกลัวเพราะเธอเคยเชื่อว่าสัตว์ประหลาดไม่มีอยู่จริงเธอบอกแม่อย่างสิ้นหวังว่าเธอยังไม่อยากตายผู้แม่จึงปลอบลูกอีกครั้งและพยายามมองหาทางรอดซึ่งเธอก็ได้เห็นประตูรถของเจสซี่เปิดอยู่เธอจึงบอกว่าถ้าแม่เอากุญแจรถมาได้พวกเราก็จะสามารถหนีออกจากที่นี่แม่ลิซซี่จะขอให้แม่อย่าออกไปเพราะกลัวว่าเธอจะต้องเจอจุดจบเหมือนเจสซี่แต่เคที่ไม่มีทางเลือกและไม่รู้ว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเมื่อไหร่เมื่อเธอสังเกตรอบๆแล้วไม่เห็นสัตว์ประหลาดเธอจึงเตรียมตัวจะออกไปแต่ทันใดนั้นลิซซี่ก็เผลอกดโดนปุ่มที่ตุ๊กตาจนมันส่งเสียงเพลงออกมาเคที่รีบช่วยเธอคลำหาปุ่มเพื่อปิดเสียงได้ซึ่งขณะที่พวกเธอคิดว่าปลอดภัยแล้วทันใดนั้นสัตว์ประหลาดกระชากทะลุหน้าต่างดึงเคที่ออกไปจากรถโดยขณะที่มันกำลังจะฆ่าเธอโชคดีว่ารถพยาบาลมาถึงก่อนแสงไฟและเสียงจึงทำให้สัตว์ประหลาดตัวนี้หนีไป และเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองคนเข้ามาหา พวกเขาประคองเคที่ขึ้นมาบนรถพยาบาล แต่เธอก็ขอร้องให้พาพวกเธอออกไปจากที่นี่ทันที แต่กู้ภัยก็ขอให้เธอใจเย็นก่อน เขาจะปิดบาดแผลที่เลือดไหลให้ โดยระหว่างนี้กู้ภัยหญิง เธอสำรวจดูรอบๆที่เกิดเหตุ ซึ่งเธอเองก็เห็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นแวบหนึ่งเหมือนกัน เธอจึงรีบแจ้งหน่วยควบคุมสัตว์พร้อมเจ้าหน้าที่ชันสูตรให้มาจัดการ ต่อมาเมื่อทำแผลเบื้องต้นให้เคที่แล้ว กู้ภัยก็ลงไปตามเจ้าหน้าที่หญิงให้ออกไปจากที่นี่ แต่ผ่านไปสักพักเขาก็ยังไม่กลับมา สองแม่ลูกเห็นเพียงกู้ภัยหญิงที่ยังเดินสำรวจอยู่ด้วยความไม่ชอบมาพากล ลิซี่จึงกระซิบให้ลูกปิดประตูท้ายรถซะ ซึ่งตอนที่ลิซี่ลุกขึ้นไป ก็เป็นตอนที่กู้ภัยหญิงกลับมาที่รถพอดี เธอเองก็สงสัยว่าบัดดี้ของเธอไปไหน และทันใดนั้น ร่างของเขาก็ถูกโยนมาบนกระจกหน้ารถ ตามมาด้วยเสียงสัตว์ประหลาดที่กระโจนขึ้นมาบนหลังคา เมื่อเห็นว่ากู้ภัยหญิงอยู่ในจุดเสี่ยง เคที่จึงยื่นมือไป ดึงเธอมาหลบอยู่ข้างหลังด้วยกัน แต่แล้วสัตว์ประหลาดก็คว้าตัวเธอไว้ และฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยมป่าเถื่อน เคที่ได้คว้าไฟฉายมาตีหัวมันเพื่อพยายามช่วยเธอ ซึ่งมันก็โมโหและหันมาทางเธอ แต่ทว่าเมื่อเธอฉายไฟใส่หน้ามัน มันก็รู้สึกเจ็บและโดดหนีไป โดยลากร่างของกู้ภัยหญิงไปด้วย ซึ่งเคที่ก็ไม่รอช้า เธอใช้โอกาสนี้ขับรถพยาบาลหนีทันที เมื่อรถแล่นออกไปด้วยความเร็ว สองแม่ลูกโล่งใจคิดว่ารอดแล้ว แต่แล้วสัตว์ประหลาดก็พุ่งออกมาชนเข้าที่ด้านข้างรถเต็มๆ มันส่งผลให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ โดยต่อมาเมื่อลิซี่รู้สึกตัวขึ้น เธอก็พยายามปลุกแม่ขึ้นมา ซึ่งโชคดีที่แม่ยังฟื้นขึ้นมาได้แม้จะเจ็บหนัก เมื่อตะเกียกตะกายลุกขึ้นมา เคที่เช็คดูอาการของลูกทันที เมื่อเห็นว่าลูกบาดเจ็บแค่เล็กน้อย เธอจึงไปหยิบวิทยุเพื่อวอขอความช่วยเหลือ แต่นั่นกลับไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆ และทันใดนั้นสัตว์ประหลาดปีนป่ายไปตามรถอีกครั้ง มันทำให้พวกเธอกลัวจนแทบบ้า โดยเมื่อมันโดดลงมาเผชิญหน้ากับพวกเธอ เคที่ได้หยิบไฟฉายส่องไปยังหน้ามันอีกครั้ง และนั่นก็ทำให้มันรู้สึกเจ็บแสบและวิ่งหนีไปอีกรอบแม่ยื้อเวลาไปได้ แต่ว่าเคที่ช้ำในอย่างหนักจนเธออาเจียนเป็นเลือด ทว่าเมื่อนึกถึงลูกสาวของตัวเอง เธอก็ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยให้ลูกรอดออกไปให้ได้ เธอกลับเข้าไปหาลิซซี่ แล้วบอกว่าลูกต้องไปให้ถึงถนน เพราะไม่มีใครรู้ตำแหน่งที่พวกเธอติดอยู่ เคที่บอกต่อว่าเธอมีแผน เธอจะใช้ไฟเพื่อล่อมันไปทางอื่น และขอให้ลูกกล้าหาญที่จะหนีไปยังถนนใหญ่ตัวคนเดียว แต่ลิซซี่กลัวว่ามันจะจับแม่ได้ เคที่จึงตอบว่าไม่หรอก เพราะมันจะกลัวไฟ ซึ่งเมื่อได้ฟังในน้ำเสียง ลิซซี่ก็บอกว่าแม่โกหกสุดท้ายผู้แม่จึงยอมรับว่าเธอโกหก แต่ไม่ช้าก็เร็วเธอจะตาย ถึงแม้จะออกไปจากที่นี่ได้ เธอก็ตายจากบาดแผลอยู่ดี ดังนั้นด้วยเวลาที่เหลืออยู่ เธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยให้ลูกสาวรอด เพราะลูกคือเหตุผลที่เธอยังอยู่ครับ โดยหลังจากกล่าวคำอำลา เคที่ก็หยิบคบไฟที่ลุกไหม้เข้าไปในป่าลึก และเมื่อเธออยู่ห่างจากรถ เธอก็ตะโกนเพื่อล่อสัตว์ประหลาดตัวนั้น ไม่นานก็มีเสียงคำรามดังขึ้นไกลๆ เธอจึงตัดสินใจดับไฟเพื่อล่อให้มันมาโจมตีเธอ พร้อมๆกับตะโกนให้ลิซี่วิ่งหนี ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดพุ่งออกมาโจมตีเธอตามที่คาดไว้ มันใช้ฟันแหลมคมของมันกัดกระชากคอเธออย่างน่าสลด แต่ปรากฏว่าลิซี่ไม่หนีไป เธอเข้าไปทุบตีสัตว์ประหลาดด้วยค้อน โดยเมื่อมันพุ่งเป้ามาทางเธอ ลิซี่ก็ใช้ไฟฉายส่องหน้ามัน จนทำให้มันกลัวจนหนีไปได้ ซึ่งหลังจากนั้นลิซี่ก็เข้าไปหาแม่ของเธอ ซึ่งแม่มีบาดแผลฉกรรจ์ทั่วร่างกาย และได้พูดขอโทษอย่างอิดโรยกับเรื่องแย่ๆที่ผ่านมา และจากนั้นเธอก็สิ้นใจ ในอ้อมแขนของลูกสาวลิซี่ร้องไห้เสียใจอย่างหนักกับการจากไปของแม่แต่เมื่อได้ยินเสียงคำรามอยู่ไกลๆลิซี่ก็กล่าวอำลาแม่ของเธอก่อนที่จะใช้ไฟฉายกลับไปที่รถเธอคร่ำครวญถึงการสูญเสียและรู้สึกกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวแต่แล้วขณะที่มองดูไฟแช็กของแม่เธอก็พบสเปรย์ติดไฟอยู่ในรถนั่นจึงทำให้เธอได้ไอเดียขึ้นมาเธอกดปุ่มเพลงในตุ๊กตาหมีและขณะที่มันส่งเสียงร้องเธอก็ลงไปซ่อนในล็อกเก็บของไม่นานสัตว์ประหลาดก็เข้ามาในรถตามเสียงเพลงมันโมโหร้ายและกัดตุ๊กตาหมีอย่างบ้าคลั่งลิซี่จึงใช้จังหวะนี้ออกจากที่ซ่อนไปข้างนอกรถเมื่อสัตว์ประหลาดตามเธอออกมาลิซี่ก็เผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญเธอบอกว่าเธอไม่กลัวมันหรอกว่าแล้วก็พ่นสเปรย์และจุดไฟแช็กนี่ทำให้สัตว์ประหลาดถูกไฟคลอกมันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อร่างกายของมันลุกเป็นไฟและไม่นานมันก็ล้มลงไปร่างกายแน่นิ่งหลังจากนั้นลิซี่เข้าไปดูมันไกลๆแต่แล้วเธอก็ตกใจเมื่อร่างกายมันกระตุกเธอจึงเอาท่อนไม้ฟาดมันหลายทีแต่ก็พบว่ามันตายสนิทแล้วต่อมาระหว่างที่เธอนั่งซึมอยู่นั้นเธอได้นึกย้อนไปในตอนที่แม่เข้ามานอนข้างๆเธอผู้แม่ถามว่าเธอยังเกลียดแม่อยู่ไหมแต่ลิซี่ก็ตอบว่าเธอไม่ได้เกลียดครับซึ่งผู้แม่ก็ตอบกลับว่าแม่ก็ไม่ได้เกลียดลูกเหมือนกันเธอยังบอกด้วยว่าลิซี่จะโตขึ้นเป็นคนที่ดีกว่าเธอมากๆและชีวิตของเธอมันจะ perfect กลับมาในปัจจุบันแสงแห่งรุ่งอรุณกำลังสาดส่องและหลังจากที่ลิซี่เดินผ่านป่าในที่สุดเธอก็ออกมาถึงทุ่งโล่งจนได้เธอนึกถึงคำพูดและความกล้าหาญของแม่รวมถึงความรักที่แม่มอบให้เธอซึ่งมันทำให้เธอกลายเป็นคนที่กล้าหาญอย่างตอนนี้ครับและจากนั้นหนังก็จบลง